ตลอดการเดินทางกว่า ยี่สิบ episode ของ GSPN Update ที่สร้างมุมมองใหม่เพื่อธุรกิจไทย ให้แข็งแกร่งและยั่งยืน สถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาติ พร้อมพาคุณก้าวทัน TREND สำคัญ และเติมเต็มความรู้เพื่อยกระดับธุรกิจไทย ครอบคลุมทุกมิติตั้งแต่การเสริมภาวะผู้นำ และศักยภาพองค์กรเพื่อสร้างทีมที่แข็งแกร่ง Leadership and Organizational Development ก้าวสู่อนาคตที่ยั่งยืน ด้วยนวัตกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อม Sustainability and Innovation ติดปีกธุรกิจด้วยเทคโนโลยีแห่งอนาคต Technology and Digital Transformation และการสร้างสุขให้ธุรกิจและสังคมไปพร้อมกัน Social and Well-being วันนี้เรามีผู้เข้าร่วม GSPN Community กว่า สามพัน คน ที่นำความรู้ไปประยุกต์ใช้เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลง และยกระดับศักยภาพองค์กรให้เติบโตได้อย่างยั่งยืน
นอกเหนือจากแหล่งความรู้ เรามุ่งมั่นให้ GSPN Update เป็นศูนย์กลางที่สร้างเครือข่ายระหว่างประเทศ เชื่อมโยงคนและองค์กรของไทย สู่การเติบโตด้วย Productivity และก้าวสู่อนาคตที่ยั่งยืนด้วย Sustainability ก้าวไปข้างหน้าด้วยกันครับ
GSPN Update Global Sustainability and Productivity Network Update.